มาต่อกันที่พิธีมอบธงสัญลักษณ์พลังแผ่นดินภายใต้โครงการชุมชนเข้มแข็งโดยความร่วมมือของตำรวจภูธรเมืองราชบุรีกับชุมชนตำบลห้วยไผ่หมู่ที่ 4 เพื่อต่อต้านยาเสพติดในชุมชน ที่หอประชุมประชาคมเลขวัฒนโรจน์โรงเรียนวัดห้วยไผ่นายเจนรัตนพิเชษชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีมอบธงสัญลักษณ์พลังแผ่นดินให้กับชาวบ้านในชุมชนหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยมีพระราชวรเมธีเจ้าอาวาสวัดเขาวังได้เทศนาในเรื่องยาเสพติดในครั้งนี้พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอาคเนย์แดงด้อมยุทธผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีนายไกรลาศรัตนโอฬารนายอำเภอเมืองราชบุรีนายอรรถพลพระรักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอเมืองและแขกผู้มีเกียรติร่วมงานจำนวนมากนายวิเชียรแคล้วคำพุทธกำนันตำบลห้วยไผ่ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ครั้งนี้ว่าตำบลห้วยไผ่โดยผู้นำชุมชนและคณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการชุมชนเข้มแข็งซึ่งได้ดำเนินการตามแผนงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้านการป้องกันอาชญากรรมร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อจัดตั้งชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็งเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดสำหรับหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยไผ่มีประชากรจำนวนทั้งสิ้น 470 หลังคาเรือน โดยมีการคัดเลือกครัวเรือนโดยคณะกรรมการหมู่บ้านและลงมติรับรองครัวเรือนเป็นบ้านปลอดภัยจากยาเสพติดแล้วจำนวน 192 ครัวเรือน ส่วนครัวเรือนที่เหลือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงคณะกรรมการหมู่บ้านจะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปลอดจากยาเสพติดทุกครัวเรือนต่อไป ด้านพันตำรวจโทรรัตน์เจริญพรสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีผู้รับผิดชอบโครงการภายใต้การกำกับดูแลของพันตำรวจเอกอัคเนย์แดงด้อมยุทธผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีกล่าวว่าการจัดทำโครงการชุมชนเข้มแข็งนั้นต้องได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อให้คนในชุมชนได้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดดังนั้นหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยไผ่แห่งนี้จึงเป็นชุมชนนำร่องในการจัดทำโครงการชุมชนเข้มแข็งและจะขยายสู่ชุมชนอื่นๆในอำเภอเมืองราชบุรีต่อไป
โครงการตรงนี้นะครับก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือนะครับระหว่างฝ่ายปกครองก็คือท่านกำนันวิเชียรแคล้วคำพุทธนะครับนี่เป็น คนที่เป็นหลักในการที่จะรวม นะครับ รวมตัวชาวบ้านนะครับเพื่อให้เป็นหมู่นะครับเพื่อให้เป็นกลุ่มในการที่จะมา เพื่อต้านภัยยาเสพติดนะครับให้รู้ถึงโทษภัยยาเสพติด นะครับให้ห่างไกลยาเสพติดโดยการเน้นวิธีการป้องกันสำหรับคนที่สำคัญที่สุดนะครับคือไม่รู้จะยกย่องยังไงดีนะครับอยากจะยกย่องท่านวิเชียรแคล้วคำพุทธเนี่ยครับ ที่เป็นคนที่ทำตรงนี้ได้ดีมากนะครับงานนี้ประสบความสำเร็จเพราะท่านจริงๆคือเราไม่ได้เน้นปลอดภัยทุกหลังคาเรือนแต่เน้นให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ถึงโทษภัยยาเสพติดเมื่อรู้ถึงโทษภัยยาเสพติด ให้ เริ่มมีแนวความคิดที่จะไม่ข้องเกี่ยวยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสพ การเป็นผู้ค้ารายย่อยการเป็นผู้ค้ารายใหญ่นะครับเมื่อรู้แล้วห่างไกลแล้วไม่เกี่ยวข้องก็ชักชวนบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องพยายามโน้มน้าวชักจูงใจ ให้รู้ถึงโทษภัยและพยายามมา ไปบัตรร่วมบัตรเป็นแนวทางร่วมกันคือ ให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ส่วนนายวิเชียรแค้วคำพุทธกำนันตำบลห้วยไผ่หมู่ที่ 4 เปิดเผยว่าชาวบ้านหมู่ที่ 4 ทุกคนได้ร่วมใจกันในการป้องกันยาเสพติดเพราะต้องการให้หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยไผ่เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดซึ่งส่วนตัวก็ดีใจที่มีประชาชนหันมาสนใจในเรื่องของพิษภัยยาเสพติดสำหรับพิธีมอบธงสัญลักษณ์พลังแผ่นดินในครั้งนี้เพื่อแสดงว่าบ้านหลังนั้นไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยมีครัวเรือนที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วว่าเป็นครัวเรือนที่ต่อต้านยาเสพติดรวมทั้งสิ้น 192 ครัวเรือน
ก็ดีใจครับก็ดีใจจาก ที่ ชาวบ้านให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ทางสถานีตำรวจภูธร ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือดี ก็ อยากจะให้ชาวบ้านอะ ไปบอกลูกหลานของเขาให้เลิกยาเสพติดนะครับก็ อยากให้ทำให้ดีที่สุดอะนะครับให้เพื่อให้หมู่สี่ของตำบลห้วยไผ่เนี่ยปลอดยาเสพติดนะแล้วก็ขอขอบคุณกรรมการทุกท่าน ที่ในหมู่บ้านของเราที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือครับ ครับผมครับดีใจมากครับ ไอ้ที่ยังไม่ได้รับมอบธงเราก็ต้องติดตามผลงานแล้วก็ทำให้มันจบไปหลังคาเรือนที่ยังไม่ได้มอบก็เราก็จะทำต่อไป เพื่อ ให้มันครบหมู่หลังคาเรือนแต่หมู่สี่ของเรา
ก็แนวนโยบายตรงนี้นะฮะก็เป็นนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมฮะที่ต้องการให้ยาเสพติดหมดสิ้นจากแผ่นดิน ทีนี้มันก็ต้องมาจาก ตำบลเล็กๆก่อนใช่ไหมฮะมาจากพื้นฐานเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปหาใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ดีใจค่ะที่ห้วยไผ่เป็นที่ได้ทำเป็นอันดับแรกนะฮะเป็นอันดับแรกของอำเภอเมืองเนี่ยค่ะที่ ค่ะ ใช่เป็นนำร่องด้วยค่ะคือก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะถ้าว่าเพราะว่าเราได้นำเสนอในสิ่งที่ดีให้กับ ตำบลอื่นค่ะ ก็ถ้าตำบลอื่นเห็นว่าตรงนี้ดีนะคะก็ ทำตามได้เลยนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
กราบพระพุทธเจ้าพระพุทธ ธงนี้อย่าไปวางไว้หลังตู้เย็นนะครับพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมืออย่างนี้เลยใครที่ รู้ตัวว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็รีบ